อยู่ที่ไหน
อ๋อชื่อเฉลียวครับ อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ บ้านหลักแก้ว
ทำทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ผม190ไร่โอ้โหถอนไม่ขึ้นเลย ลึก โอ้โหแน่นจับดินแน่นดี เนี่ยรากยาว รากกินลึก แต่เนี่ยรู้สึกว่าลึกกันเนี่ยถอนออกกำลังเลย ดูดินโบ้เลย
ถอนออกกำลังอ่ะ
นะรากลึกใช้ได้ นี่ฉีดไม่ได้กี่วันเลยอ๋อธรรมดาดึงมันจะลุย แต่เนี่ยดึงแน่นจับดินดี ออกกำลังธรรมดาดึงนั้นมันก็ออกแล้ว
ครับ
แต่นี่รู้สึกว่าหน้ารากมันน่าจะลึกแล้วก็ ถอนต้องใช้กำลังสมบูรณ์หากินได้ลึก ลำต้นโครงสร้างก็ดี พูดถึงถ้ารากลงลึกนะถ้ารากในลอยมันก็โดนลมนิดๆหน่อยก็เหลืองแล้ว นี่รากลงลึกก็ดี จับหน้าต้นข้าวดีสมบูรณ์ ตัว สีแดงครับ
สีแดงดูโอ้ใช่ไหมครับ
สองสีแดง ครับเต็ม10ให้8ขึ้น
ครับผมชื่อหน่อยครับผมทำนาอยู่ที่ ตำบลสนับทึบอำเภอวังน้อย
ครับ
อยุธยาเนี่ยครับ70 ถังตอนนั้นก็ท้อแท้เหมือนกันครับ ถ้าเป็นปุ๋ยผมว่ามันเยอะอะแต่ว่ามันก็เพิ่มต้นทุนไปอีกอะจริงๆรวมๆแล้วก็เป็นแสนนะครับก็อยากทดลองนะเพราะเห็นในเฟซในเฟซบุ๊กอะแล้วก็เลยลองทดลองซื้อมาก่อนแรกๆผมซื้อมาแค่2 ซองทดลองดูก่อนเพราะว่าก็ยังไม่อยากเชื่อหรอกนะ
ครับ
แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือว่า ข้าวโตรวงแล้วก็รวงใหญ่ของใหญ่ 3-4 วันนี่ก็คือว่า มันเริ่มเขียวแล้วลองดูก็ได้ครับนี่ลองมองสังเกตดูได้ ในตาชาวนาบางทีก็ หาตัวช่วยนะเพราะมันรวงใหญ่ต้นใหญ่ ถ้าต้นใหญ่กว่าเดิม แล้วก็แต่พอดีเรื่องรากอ่ะ มันดีอยู่แล้วล่ะผมก็ไม่กล้าดึงนะแต่ว่าคิดว่ารากมันเยอะอยู่แล้ว ตอนนั้นตอนซ่อมข้าวตรงนี้มันก็รากยาวอยู่แล้ว
โน่นที่นานั่นก็ดีเลย
เสมอ
จริงอีโน่นเขียวปุ๊บเลยนู่น เพิ่งจะใช้ชุดเนี่ย ก็เอาเนี่ยฉีดพร้อมคุ้มค่าเลยไม่น่าเชื่อมันเห็นผลนะที่เขาโฆษณาบอกว่าอะไรรากยาวเป็นคืบ และลองแล้วมันได้ผลเห็นผลเลยข้าว70 วันแล้วพอฉีดตัวนี้ไปเนี่ย รากขาวเลย 3-4 วันเนี่ยลองถอดดูได้เลยถอนเองเราต้องทำดูเองโอ้ผมไปนาดูจะแหวกดูเลย ดูแมลงดูหนอน เพราะว่าไปเช้าเย็นเลยดูนา แต่ข้าวมันก็เขียวแล้วมันก็แตกแขนงดี แล้วก็มาอีกทีข้าวได้เดือนครึ่งแล้วก็ฉีดอีกเที่ยวหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดบ่อย นานๆฉีดทีมันก็เห็นผลนะทุกทีเราไม่ได้ฉีดตัวนี้ไปข้าวมันก็จะไม่ค่อยโต ต้องใส่ปุ๋ยพรมเรื่อยอ่ะคือพรมให้มันเขียว ไม่เปลี่ยนถ้าใช้ตัวนี้ถ้าดินมันดีมันก็ต้องลดปุ๋ยลงไป ถ้าสภาพดินดีแล้วปุ๋ยมันก็จะต้องลดแต่ถ้าฉีดตัวนี้ไปดินมันฟูดินมันซุยแล้วข้าวมันก็เดินกอดีอะไรดี ให้ 9.5 เลย <laughs> เพราะใช้ครั้งแรกมันเห็นผลเนาะมันแตกกอแล้ว มันเดินลากดี
ผม ตำแหน่งเดิมคือผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้าน อยู่หมู่7เนี่ย ชื่อนิคมแก้วสกุลนีชื่อเล่นผู้ใหญ่แพะชาวนาจริงไม่ได้โกหกชาวนาตั้งแต่กำเนิด <laughs> โอ้มันเกินคุ้มเลย มันเกินคุ้มเพราะจริงๆแล้วมันเห็นผลแล้วอ่ะ มันเป็นไปได้แล้วอ่ะ ใช่ไหมเพราะรายได้มันก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว โอ้เขาก็ดีใจเลยอะมาทุกปีจับเงินแค่ 6-7 หมื่นใช่ไหม ปีนี้จับเงินแสนนะเป็น10 ปีแล้วอย่างเงี้ยที่ตีขวางทิ้งเนี่ยแต่มันก็ไม่อยู่เอาไม่อยู่หญ้ามาได้ตัวนี้แหละ ที่มันอยู่อ่ะแล้วข้าวเดี๋ยวข้าวดีดก็ไม่มีหญ้าแต่การันตีก็การันตีได้ว่าใช้ได้ใช้ดีนั่นแหละเพราะผมใช้มาแล้วอ่ะก็ลองใช้ตัวนี้ดู10 ดาวตัวเนี้ยก็มันก็เห็นผลว่ามันไม่มีก็เลยบอกว่าถ้าคุณฉีดตัวนี้ปุ๊บนะแล้วคุณไปสังเกตดู7 วันนะคุณไปดูเม็ดมันจะขึ้นมา มันจะเละก็รอบนี้รอบที่ใช้ไปเนี่ยก็ได้20 เกวียน60 ถัง18 ไร่ที่เหลือนาตอนนี้ปีนี้ถ้ามันเกิดมันเหมือนเดิมปีหน้ามันจะมีสมาชิกเพิ่มแน่นอนเพราะอันนี้มันลองอยู่แล้ว เหมือนกับของผมมันหนูลองยาอยู่แล้วทุกอย่าง